พี่โจจะมีการโยกตัวครับโยกแกนไปด้านขวาครับโยกแกนไปด้านขวาเสร็จปั๊บเวลาเราตีลงมาแกนอยู่ด้านขวาหมุนอย่างเดียวมันจะตีค่อมครับ ขามันจะหมุนไม่ได้ ถ้าสังเกตก็คือขาของผมมันจะแทบอยู่ในแนวแนวชี้เป้าหมายเลย ถ้าเราอยากให้ขาทำงานนี่ฮะขึ้นแล้วโยกมาด้านหน้าเล็กน้อยครับ ขามันจะขยับได้ง่ายเพราะตีกอล์ฟจริงๆการหมุนตัว หมุนที่สะโพกไม่ใช่หมุนที่ไหล่ หมุนที่สะโพกเป็นท่านี้ หมุนที่ไหล่เป็นอีกท่าหนึ่งไปเลยอ่ะคนที่หมุนไหล่เยอะๆจริงๆตีกอล์ฟเสี่ยงเจ็บหลังนะ เพราะฉะนั้นการหมุนที่ดีมันจะต้องไปอยู่ที่ช่วงล่าง การหมุนกลับลงมาตีกอล์ฟก็หมุนช่วงล่างได้กล้ามเนื้อในการหมุนที่ใช้จริงๆคือขาไม่ลุ้นการบาดเจ็บหรอกครับ ถ้าอยู่ข้างหลังแล้วใช้สะโพกถ่ายน้ำหนักเข้ามาตีคงสวยแหละ แต่ถ้าอยู่ข้างหลังแล้วใช้ไหล่เข้ามาตีก็คงเฉือนแหละ ทีนี้ด้วยพื้นฐานที่พี่โจไม่ได้เป็นคนที่สไตล์หมุนช่วงล่างได้ชำนาญอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่อยากให้พี่โจไปอยู่ด้านหลังลูกกอล์ฟมากเกินไป เพราะการถ่ายน้ำหนักกลับมาทำไม่ได้พี่โจในความรู้สึกนะครับพี่โจอาจจะต้องรู้สึกเหมือนขึ้นแล้วโยกไปด้านหน้าเหมือนไปชนกำแพงอ่ะเพราะฉะนั้น checkpoint มันคือแกนนิ่งๆ ในคนที่ไม่ถนัดหมุนช่วงล่างนะ แกนนิ่งๆ ตี driver แนวสวิงน่าจะตรงได้เลยครับ ในความรู้สึกโยกด้านหน้าเยอะเลยนะ เดี๋ยวเวลาตีจริงมันจะโยกแค่นิดเดียวเลย แล้วพอตัวอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยเวลาเราตีเราจะตีออกไปทาง inside out ง่าย และ inside out ใครๆก็อยากทำเพราะ inside out spin rate มันน้อย ลูกมันวิ่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะเนี่ยจัดแกนตรงจัด จบวงนิ่งเลยฮะ สบายเลยพี่โจ ง่ายเลย ดีดี ไม่ขวาเลยครับ